สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเกม CookieRun OvenBreak นะครับ ก็ในวันนี้นะครับ ผมก็จะมารีวิวอัปเดตใหม่นะครับ patch ประจำวันอังคารที่ 18 พฤษภาคมนะครับ โอเค ก็อัปเดตในวันนี้นะครับ ก็อย่างที่ทราบเนาะวันนี้มีคุกกี้ตัวใหม่เข้ามานะครับ กับคุกกี้รสอะโลเวล่านะครับ เป็นคุกกี้ที่เรารอคอยกันมาน่าจะ 2 ปีได้แล้วนะ ถ้าใครจำอีเวนต์ robot เมื่อ 2 ปีที่แล้วได้นะครับ และในที่สุดความฝันก็เป็นจริงเนาะก็ได้เข้าตัวเกมไปที่เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าหลังจาก 2 ปีที่แล้วเนี่ยก็เป็น NPC เป็น บอท <laughs> ในเนื้อเรื่องอะเนาะในที่สุดก็มาเป็นคุกกี้ตัวจริงๆให้เรามาได้เล่นกันนะครับ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเปิดกาชาแล้วก็อัปเกรดเนาะจากความสามารถที่ผมดูวิดีโอ preview เมื่อวานเนี่ย เหมือนจะมีให้กดตัวเลขนะ กด 0101 อะไรอย่างเงี้ย คือจะมีอยู่ 2 ตัวเลขนะฮะ ก็คือ 0 กับ 1 เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะว่ากดยังไงนะครับสำหรับอีเวนต์ย่อยนะครับ ก็จะมีอีเวนต์อันนี้นะครับ เป็นอีเวนต์สมบัติไมโครชิปไอออนนะครับ ใครที่มีสมบัติไมโครชิปอยู่แล้วเนี่ย ก็สามารถมาทำอีเวนต์ตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ผมรับได้เลยนะ ภารกิจนี้ โอ้โห เคลียร์ <laughs> ได้ 3 ของรางวัลเลยครับ มีตัง 200,000 potion เพิ่มร่าง 10 อัน แล้วก็ผงเวทมนต์อีก 2,000 นะครับ ส่วนอันนี้อีเวนต์ย่อยอีก 1 อันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเป็นอะไรนะฮะ ฉันคือคุกกี้รสอะโลเวล่าที่กำลังวิจัยเรื่อง robot อยู่กำลังมองหาผู้ช่วยทำวิจัยอยู่พอดี ขอบคุณที่มานะ ช่วงนี้งานยุ่งเพราะว่ากำลังพัฒนา robot ตัวใหม่อยู่ แต่บันทึกการวิจัยตรงนี้เพื่อดู mission ได้ ถ้าทำสำเร็จด้วยระดับที่สูงได้ ก็จะได้รับผลวิจัยที่รวดเร็ว แต่ค่อยๆทำไปก็ได้นะ สามารถรับบันทึกการวิจัยใหม่ได้วันละครั้ง แต่ถ้าเกิดมีบันทึกการวิจัยที่ยังทำไม่สำเร็จอยู่มากเกินไปก็จะไม่สามารถเริ่มการวิจัยใหม่ได้ เมื่อได้รับผลลัพธ์การวิจัยแล้ว อยากทำวิจัยของวันต่อไป แต่ที่ปุ่มนี้เพื่อสิ้นสุดงานวันนี้ได้เลย ถ้าผลการวิจัยออกมาดีก็จะได้รับรางวัลตามผลงาน โอเค นี่ครับก็จะมีการวิจัยวันที่1วันที่2นะฮะ แต่วันที่2อันนี้เขียนบอกว่ากำลังเขียนบันทึกการวิจัยนะฮะอันนี้ต้องรอ14ชั่วโมงนะครับ อันนี้ mission ในการวิจัยนะครับก็คือ ก็จะมีภารกิจในการทำคะแนนนะครับอย่างอันนี้ก็ทำคะแนนที่โหมดสนาม แข่งในเกมเดียวก็คือสูงสุดนี่คือ450ล้านนะครับ โหมดสนามแข่งขันนี่คือโหมดชิงถ้วยเนาะ กดปุ่ม go อ๋อเป็นโหมดชิงถ้วยนะครับโอเคก็คือสามารถมาทำภารกิจได้นะครับ มีเวลาอีเวนต์9วันกับอีก22ชั่วโมงนะครับก็พอมีเวลาหลายวันอยู่เนาะ อันนี้ทำคะแนนที่ Breakout EP พิเศษ1นะครับ อันนี้ คะแนนที่ Challenge คุกกี้รสพริกหยวกใน1เกมนะครับก็จะมี3ภารกิจ อันนี้ก็จะเป็นผลวิจัยนะครับถ้าเราเก็บได้ตามจำนวนนี้ก็คือของรางวัลสูงสุดเนี่ยจะเป็น ลูกบาศก์สายรุ้ง1,000นะครับแล้วก็ฉายานะครับ ก็คือเหมือนประมาณว่าเก็บสะสมอันนี้ครับตัวคล้ายๆเป็นขวดน้ำยาเนี่ยฮะ ถ้าครบ1,000นี่คือจะได้ตัว ลูกบาศก์สายรุ้งกับตัวฉายานะครับ โอเคหลักๆก็อีเวนต์ย่อยที่เพิ่มเข้ามาก็จะมี2อีเวนต์นี้นะครับนะครับก็สามารถเข้ามาทำตรงนี้กันได้เนาะนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนเนาะ อ๋อมี skin มาพร้อม skin ด้วยนะครับเป็น skin คลาสสีแดงนะครับชื่อ skin ว่าผู้มาเยือนจากอนาคตนะครับสำหรับชื่อ skin นะครับ อ่ะก็มีการปรับ สมดุลเกมด้วยนะครับMicrochip Ion นะครับเพิ่มคะแนน Jelly Chip Ion ในแต่ละระดับนะครับอ๋อ ขอไป สำหรับสมบัติเนี้ยมีการ buff นะครับก็คือคะแนนเยอะขึ้นนะครับคุกกี้รสมะเฟือง แก้ไข bug ที่ทำให้สามารถเก็บไอเทมดาวผลไม้ด้วยเอฟเฟกต์เช่น เอฟเฟกต์ของสมบัติได้นะครับ โอเคหลักๆก็เป็นการปรับ แก้ไข bug แล้วก็ปรับ เรื่องของสมบัตินะครับ เกี่ยวกับการประชันกิลนะครับ จะไม่สามารถจับกลุ่มประชันกิลที่ Arena 12 ได้เป็นเวลา 3 วันตั้งแต่วันที่ 25 พฤษภานะครับเพื่อเป็นการป้องกันมิให้เกิดความไม่สะดวกในการเล่นเกมนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเรื่องของการ แก้บั๊กนะฮะก็คือไม่สามารถ จับกลุ่มประชันกิลที่ Arena 12 ได้เป็นเวลา 3 วันนะฮะประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มสุ่มกาชาคุกกี้รสอะโลเวล่าเลยเนาะ นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูตรงนี้กันอีกที นี่นะครับอ่ะเราไปที่กาชาเลย ผมลืมไป ผมจำได้ว่าผมมีหีบทอง ที่ผมเล่นไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะฮะ เดี๋ยวเรามาเปิดหีบทองก่อนนะฮะ ผมมีอยู่40กว่าใบก็เปิดได้4หีบนะฮะ อ่ะเปิดให้หมดไปเลยฮะ โอเค ได้คุกกี้ทั้ง4หีบเลย แล้วก็เดี๋ยวใน Mission Diary เนี่ย ในร้านค้า Diary เนี่ย เดี๋ยวผมก็จะแลกตัว ตัวกุญแจสุ่มเพชรกับสุ่มคุกกี้นะครับ เพราะว่ามีคะแนน point พออยู่ อ่ะ เดี๋ยวเราไปรับรางวัลคุกกี้ challenge นะฮะ เป็น challenge ของคุกกี้รสชะเอมนะฮะ ก็ได้ไป 2,700 เพชรกับ potion เพิ่มร่าง อีก 15 อันนะฮะ <coughs> อ่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเปิดกันเลยเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราเปิดจากของฟรีก่อน เปิดจากร้านค้าไดอารี่นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราเปิดจากตัว หีบคุกกี้ก่อนแล้วกัน นี่ฮะ ก็เปิดได้นะฮะ แล้วก็แลกตรงนี้อีก อันนี้จะแลกได้แค่ครั้งเดียวนะครับสำหรับ สุ่มเพชรกับสุ่มคุกกี้ก็คือซื้อได้แค่ครั้งเดียวนะฮะ รู้สึกจะมีให้แลกแค่2อันนะ นอกนั้นก็จะเป็นกุญแจสุ่ม ระดับกลาง นะฮะ ก็คือเป็นกุญแจสุ่มสตรอเบอรี่อ่ะนะครับ อ่ะ เราไปสุ่มจากกาชาเพิ่มนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปอัปเกรดนะฮะ มี EXP 100 ตัวนะฮะ ตอนนี้อัพได้เลเวล 7 ส่วนตัวเพชรสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็อัพได้เลเวล 7 เช่นกันนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราไป ตี candy กันก่อนเนาะนะ ก่อนที่จะอัพให้เลเวลเต็ม เดี๋ยวผงเวทมนต์ตอนนี้มีอยู่เท่าไหร่ มีอยู่ 3,800 เดี๋ยวเราผสมเอาวัตถุดิบอันนี้ก่อนนะฮะ 25 เดี๋ยวซื้ออีก25 โอเค เพราะว่าจะได้ผสมหลายอันได้ไง โอเคไปฮะลูกแรก นี่รู้สึกว่า candy ของอโลเวล่านี่มันคล้ายๆคุกกี้รสมัทฉะปะ รู้สึกหน้าตาคุ้นๆมีใครคุ้นบ้างฮะ รู้สึกว่า candy มันจะไปคล้ายๆไม่ถึงกับเหมือนนะมันรู้สึกคล้ายๆเฉยๆรู้สึกว่าไปคล้ายกับตัวคุกกี้ มัทฉะปะแต่ผมจำไม่ได้ละแต่รู้สึกเหมือนเคยเห็น เดี๋ยวก็ใช้เพชรใช้ผงเวทมนต์สลับสลับไปฮะ โอเค อันนี้ลูกสุดท้ายแล้วนะฮะ เดี๋ยวไปสกัด ผงเวทมนต์เพิ่มก่อนนะฮะ โอเคเอาแค่นี้ไปก่อน อ๋ออันนี้หมดแล้วฮะ ยังไม่ติดตอนนี้ยังไม่ติด ช่วงลูกที่1ถึงลูกที่4เนี่ยติดง่ายนะอันนี้มาช่วงลูกสุดท้ายจะติดยาก แต่รู้สึกว่าเอาติดแล้วฮะรู้สึกว่าจะมีอยู่ คุกกี้ ตัวไหนนี่แหละที่รู้สึกว่าลูกที่5เนี่ยรู้สึกตีพลาดแค่ทีเดียวแล้วหลังจากนั้นก็ติดเลยนะฮะ อ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวไปขอพร candy นะฮะ มาดูกันนะว่ามีพรอะไรบ้าง มีเพิ่มคะแนนเยลลี่หมีสีเหลืองนะครับ เยลลี่หมีสีชมพู เยลลี่ธรรมดา เยลลี่ทุกชนิดก็ต้องเอาเยลลี่ทุกชนิดอยู่แล้วฮะ เดี๋ยวดูว่าสุ่มได้หรือเปล่านะฮะ เพิ่มคะแนนเยลลี่ทั้งหมดโอเค ได้แล้วฮะ อ่ะ ต่อไปก็อัพให้เต็มเลยนะฮะ เดี๋ยวผมต้องใช้เพชรสัก 5,000หน่อย เพราะว่าผมจะเอา point ไปแลกตัวเพชรตัวคุกกี้ legendary หน่อย อ่ะ ใช้เพชรสักหน่อยแล้วนะฮะ ขอ point สัก5,000วิ5,000ป่ะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ อ๋อ คุกกี้ตอนนี้ไม่มีแล้ว คุกกี้ legendary ตอนนี้ไม่มีแล้ว เหลือแต่เพชร งั้น 5,000ถูกละ 5,000ประมาณ 5-6,000 อ่ะ เพราะว่าผมจะแลกสัก2ตัว อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูอัพกันก่อนนะฮะ อ่ะ ตอนนี้เลเวล10แล้วฮะ ส่วนเพชรก็10เช่นกัน โอเค เกินแล้วฮะ งั้นแลกเลยแล้วกัน แลกอย่างละตัวก็ได้นะ ตัวกังหันใบไม้อันนี้ก็เลเวล4ละ แยก แลกอย่างละตัวแล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวตัวคุกกี้นี่ผมใช้ตัว potion เพิ่มร่างไปเลยแล้วกันฮะ ส่วนเพชรสัตว์เลี้ยงนี่เดี๋ยวสุ่มเพิ่ม เดี๋ยวขอสุ่มเพิ่มแล้วกัน รอบนี้ใช้กุญแจแล้วกัน ใช้ทั้งหมด 86 อันนะฮะ โอเค ใช้ไปเลย โอเค เสร็จแล้วนะครับ กับการปั้น คุกกี้รสอะโลเวล่านะฮะ โอเค ฉายาของ อะโลเวล่านะครับ ก็คือเจ้าแห่งวิศวกรคุกกี้นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปที่ คุกกี้ challenge เลยแล้วกันนะฮะ ขึ้นจุดแดงๆ แสดงว่ามีอะไรให้รับ อ๋อ เป็น ได้รับกำลังใจคุกกี้รวม 130,000นะฮะ ก็ได้เพชร 1,000 ไปที่คุกกี้ challenge เลยแล้วกันฮะ มา เดี๋ยวขอดูสมบัติก่อนนะว่าเขาใช้อะไรกันบ้าง หลักๆที่ผมเห็นเยอะๆเลยชิ้นหนึ่งก็จะเป็นตัวอันนี้เลยนะฮะ นี่ยาบำรุงต้นไม้สีเขียว ดูชิ้นที่2กับ3นะฮะ ลองลงมาเห็นเป็นสำรับไพ่นะฮะ ผมจะดูสัดส่วนมากนะว่าชิ้นไหนควรใช้เยอะสุดนะฮะ งั้นผมเอา รองเท้าแล้วกัน เอาพิกบุ๊กกับอีกชิ้นหนึ่งเป็น รองเท้าตัวตลกนะฮะ โอเค 3 ชิ้นนี้แล้วกัน อ่ะ ลุยเลยครับ คุกกี้ที่รอคอยมา2 ปี ในที่สุดได้เล่นแล้วฮะ วาย ผิด ก็คือวิธีเล่นก็คือต้องกดตัวเลขนะฮะ ต้องกดตัวเลข นั่นกดผิดยะ บางทีเรารีบกดไง เมื่อกี้ผมไม่ เดี๋ยวผมขอดูก็ เดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งว่า มันมีคูลดาวน์ป่ะ นั่นไง ผิด ถ้าผิดนี้คะแนนน่าจะหายฮะ นั่นไง โอเค ผมว่าต้องเล่นไปเรื่อยฮะจนกว่าจะชิน รีไปหลายรอบเลยกดผิดหลายรอบฮะ คือถ้าไม่รีบกดเนี่ยผมว่าน่าจะ เมื่อกี้สังเกตนะจะมีเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่ทัน 100% นี่คะแนนน่าจะหายฮะ โหแล้วรอบต่อไปจะเป็นไงวะเนี่ย อันนี้แค่รอบแรกนะรีไปหลายรอบเลยฮะ นั่นไงไม่ทันเห็นไหม โอเคเดี๋ยวเล่นได้เท่าไหนได้เท่านั้นไปก่อนแล้วนะ ต้องอาศัยมือไวจริงๆนะแบบมือไวด้วยแล้วก็กดไม่พลาดด้วยฮะ เดี๋ยวดูว่าจะถึงไดมอนด์หรือเปล่านะ ผมว่าตัวนี้อาจจะดูเล่นยากนิดนึงนะ เพราะว่าต้องอาศัยมือไวด้วยฮะในการกดเลข คือถ้าตัวเลขมีการกดแบบเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลหลายตัวอย่างเงี้ยอันเนี้ยทันนะ อันเนี้ยไวอยู่แล้ว แต่ถ้าแบบสลับสลับอย่าง1 0 0 1 1 0อย่างอะไรอย่างเงี้ย ผมอาจจะกดช้านิดนึง แต่ก็คะแนนดีอยู่นะตอนนี้200กว่าล้านแล้วฮะ เนี่ยไหมถ้ามา ติดกันอย่างเงี้ยได้ฮะ ถ้ามาติดถ้าเลขมาแบบติดกันแบบซ้ำหลายตัวอย่างเงี้ยพอได้ฮะ แต่ถ้ามาสลับสลับอย่างนั้นอ่ะ <laughs> กดช้า โอเคมารันไทม์ฮะ สำหรับเพื่อนๆเนี่ย เพื่อนๆคิดว่าเล่นยากหรือเปล่าสำหรับเพื่อนๆก็คอมเมนต์บอกผมใต้คลิปด้านล่างได้เนาะสำหรับผมถามว่ายากไหม ก็ยากนิดนึงนะเพราะว่าต้องอาศัยมือไว เพราะว่าถ้ากดช้า เนี่ยมันก็จะไม่ทัน 100% นะฮะ แต่ถ้ากดผิดคะแนนก็หายอยู่ดีเนาะถ้ากดตัวเลขผิดอะ นั่นไงเห็นไหมผิด ผิด ได้ไป 94% โอ้แต่คะแนนใช้ได้ฮะ อันนี้ นี่ขนาดมีกดผิดไปมั่งนะแต่ก็คะแนนถือว่ายังเยอะนะยังเยอะ โหในบรรดาคุกกี้ด่าน cookie challenge นี่โหอโลเวล่านี่คะแนนใช้ได้นะ โอ้500 ล้านพอดี500 ล้านพอดีเลยฮะ อันนี้เป็นฉายานะครับเครื่องจักรสุดขอบโลกนะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ top 6% นะฮะโอ้นี่ขนาดผมกดผิดไปค่อนข้างเยอะนะแต่ก็ยังได้คะแนนเยอะอยู่นะได้ไปตั้ง500 ล้านเลย โอเค อ่ะ จบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการรีวิวแล้วก็เล่นคุกกี้รสอโลเวล่านะครับ ก็ถือว่าเป็นคุกกี้ NPC อีกตัวหนึ่งเนาะที่เรารอคอยกันมา 2 ปีในที่สุดก็ ตัวเกมก็ได้นำมาให้พวกเราเล่นกันแล้วเนาะนะผมว่าคุกกี้ตัวนี้น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ หลายคนอยากให้เข้า รู้สึกจะมี NPC ตัวหนึ่งที่ ผมจำเนื้อเรื่องไม่ได้อ่ะเดี๋ยวขอดูเนื้อเรื่องก่อนนะ เดี๋ยวไปที่ ดูเนื้อเรื่องอีกครั้งอะฮะ รู้สึกจะเป็นตามหาอีเวนต์ตามหามังกรผมจำได้ รู้สึกจะเป็นการผจญภัยที่ 4 มันจะมี NPC ตัวหนึ่ง ตัวเนี้ยไม่รู้ว่าตัวเนี้ยเพื่อนๆอยากให้เข้าหรือเปล่านะฮะ เนี่ยตัวเนี้ยฮะ ตัวที่กำลังตีกลองเนี่ยฮะ ชื่อคุกกี้อะไรนะ รส อาร์ทิโชกนะฮะอาร์ทิโชกนะฮะอันนี้ก็เป็น NPC อันนี้ก็ดูติดตามต่อไปเนาะว่าจะเข้าหรือเปล่านะฮะแต่เท่าที่ทราบเนี่ย NPC ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเข้าทุกตัวนะ แต่อย่าง รถอโลเวล่าเนี่ยผ่านมา2 ปีเอ้ยเราคิดว่าไม่น่าเข้าในที่สุดก็เข้าอย่างเงี้ยคือเราบางทีเราก็เดาไม่ได้นะว่าทางทีมงานเนี่ยจะ นำคุกกี้ NPC ตัวเก่าๆเนี่ย มานำเป็นคุกกี้จริงๆให้พวกเราได้เลยหรือเปล่าเนาะก็ต้องดูต่อไปในอนาคตนะครับประมาณนี้โอเคเพื่อนๆ ชอบรสอโลเวล่า ตรงไหนกันบ้างนะครับก็เข้ามาคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เนาะสำหรับผมเนี่ย ผมชอบตรงที่คะแนนนะผมว่าตัวนี้คะแนนโอเคอยู่เดี๋ยวเรื่องเซตชิงถ้วยเนี่ยเอ้ยชิงถ้วยถูกละโอเคเดี๋ยวเซตเนี่ยต้องไปดูอีกทีนึงแต่ข้อเสียของตัวนี้เลยคือ กดตัวเลขซึ่งถ้ากดช้าไปเนี่ย ก็จะเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะไม่ run 100%ไม่ทันคะแนนก็จะหายแต่ถ้ากดเร็วไป ก็มีโอกาสกดผิดได้อย่างเมื่อกี้ที่เพื่อนๆเห็นไปเนาะก็ กดตัวเลขผิดคะแนนก็หายได้เหมือนกันก็ประมาณว่าคะแนนหายได้ทั้ง กดแบบกดเร็วไป แล้วก็กดช้าไปก็ไม่ทันประมาณนี้ครับผมว่าต้องเล่นไปเรื่อยๆฮะจนกว่า จะชินอ่ะผมว่าถ้าชินก็ อาจจะไม่กดผิดก็ได้นะครับประมาณนี้เนาะนะครับโอเคก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้เนาะก็ถ้าผมพูดผิดตรงไหนไปก็ขออภัยด้วยละกันเพราะว่าผมมีพูดเร็วอะไรไปมั่งอาจจะลิ้นพัน <laughs> นะฮะขออภัยด้วยละกันเนาะโอเคก็เดี๋ยวพบกันใหม่ใน คลิปหน้าก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวก่อนอีเวนต์ประจำเดือนพฤษภาคมหมดเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์เล่นโหมด custom run ส่งท้ายเนาะก่อนที่อีเวนต์จะหมดรู้สึกว่าอีเวนต์ปลายเดือนพฤษภาน่าจะมาประมาณช่วง น่าจะมาวันที่ 28 นี้นะ ก็คือน่าจะมาวันที่ 28 นี้นะครับ ก็รอ ติดตามอีเวนต์ patch ปลายเดือนพฤษภาคมเนาะว่า ในครั้งต่อไปเนี่ยจะเป็นอีเวนต์เกี่ยวกับอะไร รู้สึกว่าถ้าเป็นโหมดประชันกิลเนี่ย อันนี้ รู้สึกจะไปโหมดอีกทีคือเดือนหน้านะครับ ก็คือเดือนมิถุนายนนะครับ ประมาณนี้ โอเค ก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันเนาะในคลิปนี้นะครับ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ